ครับสวัสดีคุณดูทุกท่านกันด้วยครับ หลังจากไม่ได้พบกันนาน ผมจักกิคนดีคนเดิมครับ ผมห่างหายไปโอ้โห2 อาทิตย์ได้คนดูเอ้ยเพิ่งกลับมาจากรอดอเนี่ย <coughs> วันนี้ก็มาสุ่มส่งท้ายเดือนคนโบกันนะครับคนดู ก็มีกับ400บี้กับ30ตั๋วนะคนดูก็ตั๋วเนี่ยขอไม่ใช้เยอะกันสัก5ใบเอ้ย10ใบ10ใบ เก็บไว้เดือนหน้า ก็บี้นะสุ่มหมดเลยนะคุณดู40 200 200ให้หมดเลย โอเคมาเลยคุณดูขอเจ๊ เทนกะ 1 2 3 4 5ไอ้ เจ๊เทนกะ มาหรือเปล่า จริงๆโคโลโบนี้ผมอยาก <coughs> ได้ทุกตัวเลยนะมันเป็นเรื่องที่ชอบอะใครๆก็รู้ใครๆก็รู้กันอยู่ พี่กะมาอีกรอบนึง1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6เนี่ยเลข6พอดีเลข6กับ6สุดอกกองบริหาร มาหรือเปล่า เอ้ยเทนกะ จ้าโอ้โหโอ๊ตเอ็ดเวิร์ดพักเร็วหนู EP ที่แล้วเราได้อันนี้ไปนะคนดูลืมบอกเลย เราได้เจอันนี้ไป เจรุ่นพี่นี่ สุกะก็ไม่ได้ปั้นนะคนดูมันไม่เก่งอะ <coughs> ต่อไป มาไม่พูดทางทำเพลงคนดู ไอ้อันนี้ทุกคนรอคอยโอ้โหกี่ร้อยบี้มาดูกันไม่จะออกวะ ผมดูคนอื่นนะ200บี้ออกหมดอ่ะผมส่งไปนะ มันก็ไม่ออกอ่ะคนดู ขอใช้สูตรนี้ก่อนเลย40บี้ขำๆ40บี้ขำๆ แล้วก็200บี้คนดูยกเลิก7ครั้ง 1 2 3 4 5 6กดที่เกียร์7ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7แล้วครั้งที่7ไป ฉันอยู่ได้แล้วมาคุณดูมาหรือเปล่า มาหรือเปล่า โอ้โห มาไหม มาหรือเปล่า มาไหมคุณดู มันมาหรือเปล่าคุณดู โอ้ ไม่กอด โอ้โห ดูอย่างเข้มมาก มันเป็นเงี้ย โอ้โห แล้วทำใจก่อนเลยแบบคุณดูเอ้ย ไม่เคยเกลือตั้งแต่เดือนที่แล้วโอ้โหอันเดิมเลยอะตั้งแต่เดือนที่แล้วอะเดือนที่แล้วก็2,000บี้เกียร์จันทราไม่มาเลยอะรีแป๊บรีแป๊บ อ๋อ รีก่อนเลยอย่างงี้ <coughs> คนดู เลือก5 ครั้งสอง ไอ้สักทีเออเกือบมาหลายเดือนแล้วนะ เดือนที่แล้ว2,000บี้ก็ไม่มาเดือนนี้อีก800บี้จะมาไหมเนี่ย โอ้ โอ้ my god my god my god ดู แต่ผมไม่มีดู <laughs> เกลียดจริงๆโอ้โหยังเค็มอ่ะคนดูไม่เหลือเลยแหละ เหลือเน่าฟรีต่อไป ชีวิตก็ต้องเดินทางต่อไปนะคนดู <laughs> พูดแล้วอยากจะร้องคนดูสำหรับคลิปนี้ เจอกันเดือนหน้านะคนดู บ๊ายบายสวัสดีครับ